โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ รอบแล้วพาไปปลูกกะหล่ำอยู่เลยนะคะ แต่ตอนนี้เก็บเกี่ยวได้แล้ว ถือว่าเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยนะคะ แบกเสร็จขึ้นรถทุกคนแต่ที่แน่ๆตอนนี้ก่อนไปนะคะ ขอเตรียมตัวแป๊บน้องแพทจะใส่ถุงทงถุงเท้าด้วยนะคะ เพราะต้องใส่รองเท้าบูทเพราะเวลาไม่ใส่นะคะ รองเท้าบูทกัดเท้าตลอดพอๆกับหน้าเลยนะคะ แสงแดดจ้าแบบนี้เราต้องใส่ธนาคารนิดนึง แล้วนี่ก็จะเป็นวิวบรรยากาศหน้าบ้านช่วงนี้นะคะ ก็ถึงว่ายังร่มรื่นอยู่ ไหนๆก็เตรียมตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่ขอรอช้าแล้วจ้าทุกคนรีบไปกันเลย แล้วก่อนไปถึงสวนนะคะ เราต้องดูบรรยากาศมุมกว้างก่อน หลายคนอาจจะยังสงสัยอยู่นะคะ ว่าแปลงกว้างขนาดนี้เจ้าของเดียวหรือเปล่า น้องแพทจะบอกว่ามีหลายเจ้าของจ้าแต่วันนี้คุณน้าตัดเป็นคนแรก เพราะหัวกะหล่ำคุณน้าแก่ได้ที่แล้วค่ะ หัวเขียวขจีสวยกำลังดีเลยนะคะทำการตัดแบบนี้ทีละหัว ตัดเสร็จก็ทำการเรียงไว้เป็นกองๆนะคะ เพื่อที่เวลาคนมาแบกจะได้ทำการหยิบจับใส่ตะกร้าง่าย ๆ แล้วก็เร็วด้วยนะคะ คนมาแบกมีแต่ผู้ชายล้วนๆเลยจ้ะทุกคน 4-5 คนคือแข็งแรงมาก น้องๆก็จะทำการใส่ตะกร้าแบบนี้เลยนะคะ ใส่จนเต็มเลยนะทุกคนอะเต็มยังไม่พอจ้ะทุกคนล้นอีก คนแบกกะหล่ำใส่กะหล่ำล้นตะกร้าแบบนี้ต้องเป็นคนที่ถนัดนะ ถ้าไม่ถนัดรับรองว่ากะหล่ำตกแน่นอนค่ะ ขอเซอร์ไพรส์นิดนึงจ้ะทุกคนแบกกะหล่ำไม่ได้แบกแค่ผู้ชายนะ ผู้หญิงก็แบก strong สุดๆก็ผู้หญิงบนดอยนี่แหละทุกคนผู้ชายแบกผู้หญิงก็แบก แล้วสังเกตที่ตะกร้านะคะ ตะกร้าขนาดเดียวกันเลยค่ะ เอาจริงๆน้องแพทเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วนะคะ นึกถึงตอนสมัยเด็กๆไม่มีเงินไปโรงเรียนนะคะ ก็จะลุกแต่เช้ามืดไปแบกกะหล่ำแลกกับค่าขนม ตอนนั้นคือมีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศหมู่บ้านน้องแพทเองไหนๆก็พามาดูกันแบกกะหล่ำแล้วนะคะ พี่สาวบอกว่าเก็บหน่อกะหล่ำไปด้วย เรียกได้ว่าเป็นหน่อกะหล่ำที่แปลกดีนะคะ ขึ้นพร้อมหัวกะหล่ำจะขึ้นรอบๆด้านข้างนะคะ แต่หัวจะเล็กกว่า แต่ใด ๆ คือหลานสาวน่ารักมากเลยค่ะ มาเฝ้าคุณแม่ทำงานด้วยพาดูบรรยากาศที่สวนกะหล่ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ มาดูตรงนี้ต่อ น้องแพทพูดได้เต็มปากเลยนะคะ ว่าอยู่บนดอยกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทไม่ใช่เรื่องง่ายเลยหน้าสู้ดินหลังสู้ฟ้ากันสุดๆ บางทีก็ไม่พอใช้จ่ายนะ แต่ก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะ น้องแพทขอเป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตทุกคนเลยค่ะ